สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูตู่คุณครูนงเยาว์มาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะ การคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ การหาผลคูณ หรือผลหารเกี่ยวกับปริมาตรทำได้โดยคูณหรือหารปริมาตรทีละหน่วยปริมาตรค่ะ เรามาเรียนเกี่ยวกับการคูณปริมาตรและความจุกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 6 ลิตร 500 มิลลิลิตร คูณ 5 เท่ากับเท่าไหร่ แสดงวิธีทำเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมวางหน่วยไว้บนบรรทัดเดียวกับวิธีทำนะคะ เพราะมี2หน่วยค่ะ วางตัวเลขให้ตรงกับหน่วยที่ตั้งไว้ คือ 6 ลิตร 500 มิลลิลิตร คูณด้วย 5 เราจะคูณปริมาตรทีละหน่วยปริมาตรนะคะ เราจะนำ 5 ไปคูณกับ 500 มิลลิลิตรก่อนค่ะ 5 คูณ 500 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนคิดตามไปด้วยนะคะ ค่ะ ได้ 2,500 มิลลิลิตร จากนั้นนำ 5 ไปคูณกับ 6 ลิตร 5 คูณ 6 ได้ 30 ลิตรค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า เราจะต้องปรับเปลี่ยน 2,500 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตรนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร ถ้า 2,500 มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้ 2 ลิตร 500 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็นำ 2 ลิตรไปรวมกับ 30 ลิตร ได้ 32 ลิตร 500 มิลลิลิตรค่ะ ตอบได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอบไปเลขไทยค่ะ 32 ลิตร 500 มิลลิลิตรค่ะ ตัวอย่างที่2ค่ะนักเรียน 4 ลิตร 250 มิลลิลิตร คูณ 6 เท่ากับเท่าไร วิธีทำค่ะ วางหน่วยไว้ให้ตรงกับวิธีทำ2หน่วยนะคะ วางตัวเลขให้ตรงกับหน่วยที่ตั้งไว้คือ 4 ลิตร 250 มิลลิลิตร คูณด้วย 6 เรานำ 6 ไปคูณกับ 250 มิลลิลิตร ได้ 1,500 มิลลิลิตร จากนั้นนำ 6 ไปคูณกับ 4 ลิตร 6 คูณ 4 ได้ 24 ค่ะ นักเรียนดูที่หน่วยมิลลิลิตรนะคะ ได้ 1,500 มิลลิลิตร เราต้องปรับเปลี่ยน 1,500 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร ถ้า 1,500 มิลลิลิตร ก็เท่ากับ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตร เราก็นำ 1 ลิตรไปรวมกับ 24 ลิตร เป็น 25 ลิตร 500 มิลลิลิตร ตอบค่ะนักเรียน 25 ลิตร 500 มิลลิลิตรค่ะ ตัวอย่างที่3ค่ะ 7 คูณ 1 ลิตร 750 มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไร วิธีทำเลยนะคะ 1 ลิตร 750 มิลลิลิตร คูณด้วย 7 นำ 7 ไปคูณกับ 750 7 คูณ 750 ได้เท่าไรคะนักเรียน นักเรียนลองช่วยกันคิดนะคะ เก่งมากค่ะ ได้ 5,250 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนำ 7 ไปคูณกับ 1 ลิตร 7 คูณ 1 ได้ 7 นักเรียนมาดูหน่วยที่มิลลิลิตรนะคะ ได้ 5,250 มิลลิลิตร เราต้องปรับเปลี่ยน 5,250 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร 5,250 มิลลิลิตร ก็เท่ากับ 5 ลิตร 250 มิลลิลิตร เราก็นำ5 ลิตรไปรวมกับ7 ลิตร ได้ 12 ลิตร 250 มิลลิลิตร ตอบได้แล้วนะคะ 12 ลิตร 250 มิลลิลิตรค่ะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะนักเรียน 10,900 มิลลิลิตร คูณ 8 เท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร โจทย์ให้มาเป็นมิลลิลิตรใช่ไหมคะ แต่ถามเป็นลิตรและมิลลิลิตร เราต้องทำ 10,900 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตรก่อนค่ะ เราก็จะได้ 10 ลิตร 900 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็นำไปแสดงวิธีทำค่ะ 10 ลิตร 900 มิลลิลิตร คูณด้วย 8 นำ 8 ไปคูณกับ 900 มิลลิลิตรก่อนนะคะ ได้ 7,200 มิลลิลิตร จากนั้นนำ 8 ไปคูณกับ 10 ลิตร ได้ 80 ลิตร นักเรียนกลับมาดูที่หน่วยมิลลิลิตรก่อนนะคะ 7,200 มิลลิลิตร เราต้องปรับเปลี่ยน 7,200 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร 7,200 มิลลิลิตร เท่ากับ 7 ลิตร 200 มิลลิลิตร นำ 7 ลิตรไปรวมกับ 80 ลิตร ได้ 87 ลิตร 200 มิลลิลิตร ตอบ 87 ลิตร 200 มิลลิลิตรค่ะ ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ 7,500 มิลลิลิตร คูณ 8 เท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร เราต้องทำ 7,500 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตรและมิลลิลิตรก่อนนะคะ 7,500 มิลลิลิตร เท่ากับ 7 ลิตร 500 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็ไปแสดงวิธีทำค่ะ 7 ลิตร 500 มิลลิลิตร คูณด้วย 8 นำ 8 ไปคูณกับ 500 มิลลิลิตร นักเรียนคูณได้เท่าไหร่คะ ต้องช่วยกันคิดนะคะ ค่ะ ได้ 4,000 มิลลิลิตร ดังนั้นนำ8ไปคูณกับ 7 ลิตร ได้ 56 ลิตร นักเรียนมาดูหน่วยมิลลิลิตรนะคะ 4,000 มิลลิลิตร เราต้องปรับเปลี่ยน 4,000 มิลลิลิตรให้เป็นลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร ถ้า 4,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 4 ลิตร เราก็นำ 4 ลิตรไปรวมกับ 56 ลิตร ได้ 60 ลิตร 0 มิลลิลิตร ตอบ 60 ลิตรค่ะ ต่อไปเรามาหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 4 ลิตร 200 มิลลิลิตร หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ แสดงวิธีทำดังนี้นะคะ ตั้งหน่วยไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำค่ะ เพราะมี2หน่วย เขียนตัวเลขให้ตรงกับหน่วย คือ 4 ลิตร 200 มิลลิลิตร หารด้วย 3 เราจะแสดงวิธีหาคำตอบโดยการหารสั้นนะคะ นำ 4 หารด้วย 3 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ ได้ 1 เหลือเศษ 1 ใส่ 1 ไว้ให้ตรงกับลิตรนะคะ จากนั้นเศษ 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ไปรวมกับ 200 มิลลิลิตร เป็น 1,200 มิลลิลิตร 1,200 มิลลิลิตร หารด้วย 3 นักเรียนว่าได้เท่าไหร่คะนักเรียน ค่ะ ได้ 400 มิลลิลิตร ตอบได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอบเลขไทยค่ะ ตอบ 1 ลิตร 400 มิลลิลิตรค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะคะนักเรียน 13 ลิตร 600 มิลลิลิตร หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ แสดงวิธีทำค่ะ วางหน่วยไว้ตรงกับวิธีทำ วางตัวเลขให้ตรงกับหน่วยนั้น คือ 13 ลิตร 600 มิลลิลิตร หารด้วย 5 13 หารด้วย 5 ได้ 2 เศษ 3 ใส่ 2 ให้ตรงกับลิตรนะคะ เรานำ3 ลิตร ไปแปลงให้เป็นมิลลิลิตร โดยใช้ความสัมพันธ์ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร ถ้า 3 ลิตรก็เท่ากับ 3,000 มิลลิลิตร รวมกับ 600 มิลลิลิตร เป็น 3,600 มิลลิลิตร 3,600 หารด้วย 5 ได้ นักเรียนช่วยกันคิดสิคะ ได้เท่าไหร่ เราเรียนเรื่องการหารกันมาแล้ว ถูกต้องค่ะ ได้ 720 มิลลิลิตร ตอบได้เลยนะคะ 2 ลิตร 720 มิลลิลิตรค่ะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะนักเรียน 85,600 มิลลิลิตร หารด้วย 8 เท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร เราต้องทำ 85,600 มิลลิลิตร ให้เป็นลิตร เป็นมิลลิลิตรก่อนนะคะ ก็จะได้ 85 ลิตร 600 มิลลิลิตร จากนั้นเราไปแสดงวิธีทำค่ะ 85 ลิตร 600 มิลลิลิตร หารด้วย 8 เราก็นำ 85 หารด้วย 8 ได้ เท่าไหร่คะ นักเรียนลองคิดสิคะ ค่ะ ได้ 10 ลิตร เศษ 5 ลิตร 5 ลิตร เท่ากับ 5,000 มิลลิลิตร รวมกับ 600 มิลลิลิตร เป็น 5,600 มิลลิลิตร เราก็นำ 5,600 หารด้วย 8 ได้ 700 มิลลิลิตร ตอบได้แล้วนะคะ ตอบ 10 ลิตร 700 มิลลิลิตรค่ะ เรามาลองทำดูหนูทำได้ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ข้อ 1 6 คูณ 20 ลิตร 500 มิลลิลิตร เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ 20 ลิตร 500 มิลลิลิตร คูณด้วย 6 6 คูณ 500 มิลลิลิตร ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ได้ 3,000 มิลลิลิตร จากนั้นนำ 6 ไปคูณกับ 20 ลิตร ได้ 120 ลิตร เก่งมากค่ะ เราไปดูที่หน่วยมิลลิลิตรนะคะ 3,000 มิลลิลิตร เราต้องปรับเปลี่ยน 3,000 มิลลิลิตรให้เป็นลิตรค่ะ โดยใช้ความสัมพันธ์ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร 3,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 3 ลิตร เราก็นำ 3 ลิตรไปรวมกับ 120 ลิตร ใช่ไหมคะ ได้ 123 ลิตรค่ะ ตอบ 123 ลิตร ต่อไปลองทำดูหนูทำได้ข้อ 2 ค่ะ 18 ลิตร 360 มิลลิลิตร หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไร เราแสดงวิธีทำเลยนะคะ 18 ลิตร 360 มิลลิลิตร หารด้วย 9 18 หารด้วย 9 ได้ 2 ค่ะ เก่งมากค่ะ จากนั้นเราก็นำ 360 หารด้วย 9 นักเรียนลองคิดสิคะ ได้เท่าไหร่ เก่งมากค่ะ ได้ 40 เราตอบได้เลยนะคะ ตอบ 2 ลิตร 40 มิลลิลิตรค่ะ
สรุปนะคะนักเรียน การคูณและการหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ การหาผลคูณหรือผลหารเกี่ยวกับปริมาตรทำได้โดยคูณหรือหารปริมาตรทีละหน่วยปริมาตรนะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ได้ที่ลิงก์ที่คุณครูตู่แนบมานะคะ
นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ เล่ม 2
หน้า 131
ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ